ที่อยากจะมาใช้ชีวิตที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน โดยเฉพาะประเทศแคนาดาจ้ะจะต้องพบเจอกับหิมะนะคะ <laughs> จะต้องเจอแน่ๆนอนเห็นบ่ <laughs> นี่นะคะ พอหิมะเริ่มตกคนที่มีลูกๆนะคะมาอยู่แคนาดาเนาะช่วงฤดูหิมะตกนะคะ ภารกิจแม่บ้านแคนาดาในการกวาดหิมะนะคะ หน้าบ้านจ้ะหิมะสุดท้ายกับภารกิจมนุษย์แม่แล้วก็ภารกิจแม่บ้านแคนาดาจ้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ หิมะบ่ได้ตกโดนแล้วจ้า แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวแล้วก็ติดลบเหมือนเดิม แต่ว่าหิมะปีนี้น้อยหน่อยอีหลีจ้านะคะ นี่หิมะกำลังตกลงมาปล่อยปลายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงเช้านะคะ ของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 จ้าหรือว่าปี 2024 นั่นเอง นี่เห็นป่ะจ้า <laughs> หิมะสุดท้ายแล้วนะคะ ของซีซั่นนี้นะคะแม่พิงคิดว่านะคะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็เลยพาท่านผู้ชมนะคะ ออกมารับนี่เห็นบ่มารับหิมะนะคะ <laughs> เนาะอากาศอยู่ไทยก็อาจจะร้อนนะคะช่วงนี้เนาะแต่ว่าอากาศที่แคนาดาก็ยังหนาวคือเก่าจ้า แถมวันนี้นะคะเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ คิดว่าหิมะจะไม่ตกแล้ว หิมะกลับตกลงมาอีกบัดที่นี่ท่านผู้ชมจ้าโอ้ยดีใจหลายจ้า จะได้เล่นหิมะสุดท้ายของปีนี้แล้วของซีซั่นนี้แล้วจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะเด้อแม่พิงก็อยากจะขอแรงเชียร์แรงใจนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของแม่พิงแล้ว อย่าลืมให้กำลังใจแม่พิงนะเด้อจ้าเลย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้แม่พิงนะเด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ซอยกันกดไลค์กด Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้แม่พิงตลอดมาจ้า หิมะกระตกตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงแล้วจ้านี่เห็นไหมนะคะ หิมะก็ยังตกอยู่ลงมาเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมจ้าเห็นบ่ <laughs> ภารกิจแม่บ้านแคนาดาบัดที่นี่หน้าที่เนาะเมื่อถึงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนิดๆนะคะ จะต้องเดินไปรับลูกๆกลับจากโรงเรียนละจ้านี่เห็นบ่นะคะผู้ใดอยากเบิ่งจ้า เวลาที่หิมะตกพายุหิมะเขาเป็นจังใดนะคะ ก็ประมาณนี้ละจ้านะคะ นี่นะคะ ใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน โดยเฉพาะประเทศแคนาดาจ้ะจะต้องพบเจอกับหิมะนะคะ <laughs> จะต้องเจอแน่ๆนอนนั่นก็คือหิมะตกนะคะ นั่นละจ้าเนาะอ่ะวันนี้ก็นี่ละจ้าแม่พิงจะต้องลุยหิมะไปรับลูกๆค่ะท่านผู้ชมจ้าเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อนี่เห็นไหมนะคะแม่พิงก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ออกจากหน้าปากซอยนะคะ ออกจากในซอยมาถึงหน้าปากซอยจ้านี่เห็นไหมอันนี้โรงเรียนเมื่อกี้นะคะกำลังจะสร้างจ้าเดือนกันยายนนะคะ ปีนี้ก็สิเสร็จแล้วค่ะ ลูกๆก็จะได้เรียนโรงเรียนที่นี่แล้วนะคะ ใกล้บ้านมากกว่าเดิมนะคะ แต่ตอนนี้นี่ละจ้า ลูกๆจะต้องไปเรียนนะคะใน ตัวของ Newmarket นะคะ ตัวเมืองของ Newmarket จ้านะคะก็นั่งรถประมาณ 8 นาทีนะคะก็จะถึงโรงเรียนจ้าแต่ในระหว่างที่รอโรงเรียนใหม่กำลังจะเปิดนะคะ เห็นปะจ้า <laughs> นี่ละจ้าชีวิตนะคะ เบิ่งเอาจ้าใครที่มีลูกๆนะคะที่เรียนที่แคนาดาจ้านี่ก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> ตากฝน โอเมนตากฝนตากหิมะโอ้ไม่พิงนะคะ ตากหิมะไปรับลูกๆค่ะนี่นะคะ สภาพจ้าเห็นบ่นะคะหิมะกำลังตกลงมาหนักๆนะอย่างหนักเลยนะคะท่านผู้ชมจ้าเห็นบ่ <laughs> นี่นะคะ พอหิมะเริ่มตกหนักแล้วนะคะ เห็นปะจ้าเห็นปะจ้าเห็นรถเหลืองๆนั่นปะจ้าอันนั้นคือรถเกรดหิมะเด้อจ้าท่านผู้ชมจ้านี่ทางการเขาเจ้าก็จะมาเตรียมการเกรดหิมะออกจากถนนนะคะ กวาดหิมะออกจากถนนให้ประชาชนนะคะ ได้เดินทางกันแบบอย่างสะดวกสบายจ้านี่เห็นไหมนะคะแม่พิงก็มาถึงจุด รอรับลูกๆกลับจากโรงเรียนแล้วจ้ะแต่สภาพแม่นั้นเห็นปะจ้ะโอ้ยนะคะเต็มไปด้วยหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้จ้าบ่รู้สิว่าจังไดนะคะเมื่อมาถึงนะคะ จุดรับลูกค่ะ นี่นะจ้าก็ต้องทักทายนะคะ เพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมจ้า <laughs> พ่อแม่เพื่อนโรงเรียนเดียวกันนะคะ เห็นปะจ้าหิมะก็ตกลงมานะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ช่วงนี้เวลานี่จ้ะบ่าย3 โมงนิดๆบ่าย3 โมง 20นะคะท่านผู้ชมจ้าเห็นบ่สภาพนะคะหิมะก็ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแม่พิงก็รอลูกๆไปจ้ะนี่นะคะ ถ้าโรงเรียนไกลบ้านนะคะไกลบ้านแน่จักหน่อยกะ สภาพก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมจ้าแม่พิงก็เลยเก็บคลิปทำคลิปขึ้นมาให้เบิ่งนะจ๊ะเพื่อ ที่ว่าใครที่พาลูกๆมาอยู่แคนาดานะจ๊ะเนาะเป็นเมืองที่ถ้าอยู่ในโซนที่หิมะตกหลายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ <laughs> ต้องมารับส่งลูกๆเองนะคะหิมะตกก็ส่งลูกๆไปโรงเรียนนะจ๊ะ เดินทางด้วยรถรับส่งนักเรียนจ้ะท่านผู้ชมจ้ะนี่ละจ้ะระหว่างรอนะรอรถนักเรียนมาส่งลูกๆกะนี่ละค่ะแม่พิงก็สนุกสนานนะคะ <laughs> เล่นหิมะให้เบิ่งระบาดที่นี่โอ้ยเล่นป่านเด็กหน่อยจ้ะแม่พิงนะคะดูสภาพนะคะก็บ่รู้ว่าสิยืนอยู่ซื่อๆจังไดเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้ายืนอยู่ซื่อๆนี่มันรู้สึกว่ามันจะหนาวนะคะเราจะต้อง เอิ้นว่าจังไดคะกระดุกกระดิกนะคะขยับขยายขยับกระดุกกระดิกโตจ้าท่านผู้ชมจ้าหรือไม่ก็เดินไปเดินมานะคะมันจะทำให้ร่างกายเฮาอบอุ่นขึ้นมาจ้าท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นหิมะว่าจ้านะคะหิมะนุ่มค่ะ วันนี้หิมะตกลงมานุ่มมากนะคะนี่แม่พิงก็คิดว่าน่าจะเป็นหิมะสุดท้ายของซีซั่นนี้ละตาเนาะเพราะว่าหิมะไม่ได้ตกนานมากแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้าประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวจ้ะอากาศก็ติดลบนะคะติดลบ7ติดลบ5ติดลบ3ติดลบ4นะคะมากสุดก็ประมาณ5องศานะคะนั่นแหละจ้ะอากาศก็ยังหนาวอยู่นั่นแหละค่ะเนาะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม <laughs> รถกันทางการเขาเจ้านะคะมาเริ่มจะทำภารกิจหน้าที่ของเขาเจ้าแล้วนะคะและแล้วค่ะท่านผู้ชมจ้ารถรับส่งลูกๆนะคะรถโรงเรียนกลับมาแล้วจ้านี่นะคะแม่พิงก็ ต้องรับลูกๆแล้วก็เดินห้างกลับบ้านเข้าไปในซอยค่ะท่านผู้ชมจ๋าแต่ถ้าวันไหนที่หิมะตกจ้ะสภาพลูกๆค่ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> ย่างไปกันเล่นหิมะไปนะคะโอ้ยนะคะสาอยู่นั่นนะจ้ะลูกๆนะคะลูกๆของแม่พิงค์จ้ะนี่นะคะ โรงเรียนใกล้กันก็เป็นโรงเรียนคาทอลิกนะจ้ะเด้อแต่ว่าลูกๆของแม่พิงค์เรียน public school นะคะ ไม่ใช่คาทอลิกจ้ะนี่บางครอบครัวก็สิเอาสเล่นี่เห็นบ่จ้ะเห็นไหมนี่นี่นี่มารับลูกๆนะคะท่านผู้ชมจ้ะ <laughs> ม่วนได้หลากกันนี่ค่ะท่านผู้ชมแม่พิงก็ขอกระเจ้าถ่ายคลิป อันขอถ่ายคลิปหน่อยนะกระเจ้าบอกว่าถ่ายได้เลยว่าสั่นนะคะนิสัยดีดีจ้านี่นะคะแม่พิงกะ <laughs> ถ่ายคลิปเก็บภาพให้เบิ่งนะคะเพื่อเป็นอันเอิ้นว่าจังไดเพื่อคนที่มีลูกๆนะคะมาอยู่แคนาดาเนาะช่วงฤดูหิมะตกนะคะนี่นะอันนี้ก็เป็นการแม่จ้ากับพาลูกๆเล่นนะคะ ระหว่างทางเดินกลับบ้านจ้านี่เห็นบ่ <laughs> เฉพาะ ลูกๆที่แบบว่าเรียนโรงเรียนเรียนสั้นอนุบาลเนี่ยจ้ะเด้อนี่นะคะ <laughs> กับประมาณนี้เนาะเพราะว่าเด็กน้อยเรียนโรงเรียนสั้นอนุบาลนะคะบางคนนะคะคือเวลาตอนกลับบ้านจะมักจะนอนหลับในรถจ้ะกว่าจะถึงบ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะจากโรงเรียนกว่าจะถึงบ้านบางทีเรียนอยู่โรงเรียนมันก็เมื่อยแล้วนะคะสำหรับอัน เด็กเนาะสำหรับลูกนะคะคนที่เรียนโรงเรียนอนุบาลนะจ๊ะบางคนก็โอ้ยหลับอยู่เทิงอันรถโรงเรียนแม่จ้าผู้ปกครองต้องขึ้นไปเอานะคะ ขึ้นไปรับนะคะบางคนเด้อจ้ะเด้อบางคนจ้ะ <laughs> นั่นละจ้ะโอ้ยมวนกุบทีบจ้ะท่านผู้ชมจ้ะบางคนก็ลงมาผิดป้ายก็มีค่ะท่านผู้ชมจ้ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็อันคนที่ขับรถโรงเรียนอ่ะจ้ะเพิ่นก็สิเบิ่งให้อยู่จ้านะคะดูให้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องนี้จ้าเขาเจ้า safety จ้าท่านผู้ชม แต่กะแม่ปิ่งกะเอามาเล่าสู่ฟังนะคะ <laughs> นั่นละจ้าอ้าวว่าที่นี่นะคะ เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ ภารกิจต่อไปของแม่พิงคืออหย่างนี่ละจ้า เห็นป่ะจ้า กวาดหิมะหน้าบ้านละบัดที่นี่นะ ถ้าบ่รีบกวาดหิมะหน้าบ้านนะจ๊ะมันก็สิแข็งนะคะท่านผู้ชมจ๋าแข็งละแห้งกวาดยากนะคะ เมื่อหิมะมันแข็งโตมันกวาดยากจ้ะถ้าหิมะมันตกใหม่ๆแล้วก็ฟ้าวนี่จ้ะต้องฟ้าวต้องรีบกวาดหิมะออกจากหน้าบ้านจ้ะเนาะเพื่อความสะดวกสบายเฮานั่นนะจ้ะนะคะชีวิตความเป็นอยู่ในบ้านนะคะ <laughs> นั่นนะจ้ะแล้วก็ที่แม่พิงฟ้าวออกมากวาดหิมะหน้าบ้านเพราะว่าอีหยังในมื้อนี้นะเพราะว่าแม่พิงจะต้องไปส่งลูกๆนะคะ ไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษค่ะ จะต้องนี่จ้า ทำเวลาในการกวาดหิมะหน้าบ้านจ้านะคะ มีเวลาประมาณ 30 นาทีนะคะเพราะว่าบ่าย4 โมงครึ่งนะคะ จะต้องออกไปแล้วจ้านะ ออกจากบ้านนะไปส่งลูกๆเรียนพิเศษแล้วจ้าเนาะท่านผู้ชมจ้าอ่ะ นี่แหละจ้าภารกิจมนุษย์แม่ ภารกิจมนุษย์แม่บ้านจ้าภารกิจแม่บ้านแคนาดาในการกวาดหิมะนะคะ หน้าบ้านจ้า มาซอยแม่พิงแม่มากวาดซอยกันแน่ โอ้ยบริษัทว่าจังไดนะคะ เวลาก็ต้องทำนะ ในการกวาดหิมะให้มันเสร็จจ้าท่านผู้ชมจ้า <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่ทันนะ ไม่ทันโรงเรียนลูกๆค่ะท่านผู้ชมจ้าโรงเรียนเรียนพิเศษนะนั่นละจ้ามาปัจจุบันนะคะ ขอกำลังใจในการกวาดหิมะหน้าบ้านให้แม่พิงเนี่ยด้วยจ้าเด้อนะคะ นี่ละจ้า <laughs> เบิ่งเอาด้วยจ้าเด้อ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ที่แบบว่าวางแผนเนาะ วางแผนที่จะมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ โดยเฉพาะประเทศแคนาดานะ เป็นเมืองที่มีหิมะตกนะคะ มีหิมะตกจ้า <laughs> เนาะ เป็นเมืองที่มีหิมะนะคะ นั่นละจ้า หนึ่งในนั้นภารกิจนั้นก็คือ การกวาดหิมะหน้าบ้านค่ะท่านผู้ชมจ้า เป็นจังไดจ้า สู้ไม่สู้ ก็ต้องสู้จ้าเมื่อเฮามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้าโดยเฉพาะประเทศแคนาดานะคะหิมะตกนะคะโอ้ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์พุนละจ้าของประเทศแคนาดาจ้าหิมะยังไงคุณจะต้องเจอนะคะเมื่อคุณมาอยู่ประเทศแคนาดาจ้านั่นเนาะนั่นละจ้าเนาะแม่พิงกะคิดว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะถึงบ่เป็นประโยชน์กะสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจ้า <laughs> นั่นละค่ะลองเอาไปปรับใส่กันลองเบิ่งเนาะคลิปนี้แม่พิงจะต้องขอลาแล้วนะคะท่านผู้ชมจ้าอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของแม่พิงนะเด้อจ้า เนาะขอขอบคุณล่วงหน้าขอขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้แม่พิงจะต้องขอลาแล้วต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ